ครับสวัสดีครับวันนี้จะมานำเสนอระบบแพลตฟอร์ม ServeMart ตลาดออนไลน์สำหรับงานบริการมืออาชีพนะครับผม โดยแพลตฟอร์มของเรานะครับออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านต่างๆในสายงานบริการเช่นแม่บ้านช่างประปาหรือช่างกำจัดแมลงนะครับ ที่กำลังมองหารายได้เสริมโดยที่ต้องการจะประกาศ งานบริการของคุณนะครับบนแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับ ครับทีนี้ผมก็จะมาแนะนำ ในส่วนต่างๆของแพลตฟอร์ม ServeMart ของเรานะครับว่ามันมีอะไรบ้าง บนแพลตฟอร์มเรานะครับผม ด้านบนนะครับก็จะเป็นแถบการค้นหาการบริการนะครับถ้าผมทำการพิมพ์ ค้นหา ทำความสะอาด ก็จะปรากฏหน้ารายการ ข้อเสนอบริการทำความสะอาดของโปรในแพลตฟอร์มของเรานะครับผม ต่อไปทางขวา ก็คือ ปุ่มกด ที่เข้ามาสู่หน้าหลักนะครับ แล้วก็ปุ่มการเข้าสู่ระบบของแพลตฟอร์มเรานะครับผม แล้วก็มีปุ่มลงทะเบียน แถบ ด้านล่างต่อมานะครับเป็น ตัวแสดงรายการหัวข้อข้อเสนอบริการทั้งหมดบนแพลตฟอร์ม ServeMart ของเรานะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็จะปรากฏข้อเสนอบริการแนะนำยอดนิยมของโปรทั้งหมดบนแพลตฟอร์มของเรานะครับ ก็จะมี รายการข้อเสนอต่างๆที่มีความ ยอดนิยม หรือมีการใช้งานบ่อยๆบนแพลตฟอร์มของเรา ด้านล่างสุดของเรานะครับก็จะปรากฏเนื้อหาทั้งหมดบนแพลตฟอร์มของเรานะครับที่จะประกอบไปด้วย รายการ ที่เป็นการแสดงหัวข้อรายการข้อเสนอบริการของโปร ที่แยกเป็นหัวข้อต่างๆบนแพลตฟอร์มของเรา ส่วนเกี่ยวกับก็คือ ส่วนที่อธิบายข้อตกลงเงื่อนไขวิธีการใช้งานและ รายละเอียดต่างๆ ที่อยู่บนแพลตฟอร์ม ServeMart ของเรานะครับและสุดท้ายก็จะเป็น ข้อมูลทั่วไปที่จะอธิบายถึง วิธีการทำงานเช่น อยากจะสมัครเป็น โปรหรือผู้ให้บริการ หรือการชำระเงิน หรือค้นหา โปรทั้งหมดในแพลตฟอร์ม ServeMart และมีบทความต่างๆที่ทางเราได้จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอ เนื้อหาหรือ ข่าวสารต่างๆ ที่อาจจะเกี่ยวข้องกับ ท่าน หากท่านมีข้อสงสัยหรือมีข้อสอบถาม ที่เกี่ยวข้องกับแพลตฟอร์ม ServeMart ของเรานะครับ สามารถติดต่อได้ที่ ขวาล่างนะครับ ก็จะมี อีเมลนะครับ Twitter Facebook LinkedIn และ Instagram นะครับ โดย ในอนาคตนะครับ แพลตฟอร์ม ServeMart ของเราอาจจะมีการรองรับแอปพลิเคชัน Android และ iOS นะครับ ครับ ทั้งนี้ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมแพลตฟอร์ม ServeMart ของเรานะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อติดตามเรานะครับผม ขอบคุณครับ